Uno Coffee 10 โมงพอดีเป๊ะ ขึ้นไปถึงร้าน
มีคนรออยู่แล้วประมาณ
20-30 คนได้ประมาณ 60 นาที
เวลาห้างเปิดเป๊ะเลยนะ นี่คืออเมริกาโน่ใช้เกอิชา
เมล็ดกาแฟเกอิชาที่เขาพูดกันก็คือแพงมาก อันนี้เขาขายแก้วละ 85 บาท
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่ชอบกาแฟรสนี้ คือเขาก็บอกแล้วล่ะว่ามันมีความเปรี้ยวแล้วก็มันมีความว่าเป็น fruity มากๆ fruity ซะจนเหมือนน้ำผลไม้เอางี้ดีกว่า เหมือนน้ำผลไม้ที่ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ ก็ลองกินครั้งหนึ่งอ่ะ ก็เขาว่ามันแพงแล้วขายได้ในราคา 85 บาทได้ก็อ่ะก็ลองดู
ข้อดีคือมันจะมีความหอมแล้วมันก็จะมีความ fruity อยู่ในปาก
มันจะมีกลิ่นหอมหอม fruity fruity มนมนอยู่ในปาก มันมีความเปรี้ยวๆอยู่ ยังติดอยู่
Mango ลิ้นจี่ อันนี้เป็น signature ของเขา signature ของเขาก็จะมีบานอฟฟี่ มีอีกสี่แก้วที่เป็นแบบเย็นนะ
แก้วเขาสวยดี
เออเขาเท่ดิ ไม่เหมือนใครดิอันเนี้ยชอบตรงแก้วนะ ชอบตรงแก้ว ก็ลองก็ได้ถ้าผ่านมาคิวยาวนิดนึง ขนาด 10 โมงยังยาวเลย อันนี้วันธรรมดาด้วยนะ 10 โมงวันธรรมดาไม่ใช่ 10 โมงวันเสาร์อาทิตย์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าคุณมาเสาร์อาทิตย์มันจะขนาดไหน เกอิชาครับ